สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ข่าวอรุณอมรินทร์เช้าวันนี้อังคารแล้วนะคะ อังคารสีชมพูสดใส งั้นเดี๋ยวเราจะเริ่มต้นกันด้วย เรื่องที่หลายคนบอกว่าฮู้รอเลยวันอังคารตอนใหม่ตามอำเภอจานค่ะ
ครับ โอ้โห
ไปไหนล่ะนี่ลง
ปลาลงเรือ
ออกทะเลอีกแล้ว
ทะเลแบบนี้ เดาซิเดาซิ
อ่ะ จับปลาจับปู จับกุ้งจับหอย
ผิด
ฮะ
อีกที
แมงกะพรุนอะ
อุ๊ยปลาหมึก เอ๊ะ
อุ๊ย อะไรกันนะ อะไรกันนะ
แมงกะพรุนเหรอ
เขาจะพาไปวางลอบหาหมึกหอม
โอ้ อ๋อ ปลาหมึกอ๋อ
เออ โอ้โหตัวเบ้อเร่อเลยอะ
สดสดเลย โอ้โห
อุ้ยตายแล้วหมึกผัดไข่เค็มพี่โน แล้วก็ย่างด้วย
อืม
ค่ะ
แบบแดดเดียวทอดด้วยอุ้ยนี่เมนูโปรดพี่ต้นเลยนะ
อืม เหรอ
เออน่าตามรอยมากๆเลยค่ะ ที่นี่คืออำเภอ บางสะพานน้อย
อืม
อ๋อประจวบคีรีขันธ์เหรอ
ไกลไหมประจวบ
ประจวบคีรีขันธ์2 ชั่วโมงครึ่งถึง3 ชั่วโมง
หรอ
เออ
เอ้ยก็น่าไปอยู่นะ
ได้อยู่
เออ น่ากินมากๆเลยตามรอยได้ตามอำเภอจาน 6 โมงเย็นเป็นต้นไปค่ะ
อืม
ส่วนวันนี้ชวนคุณผู้ชมไปงานอมรินทร์ Baby and Kids Fair เจอเรา3คนได้แน่นอน
วันนี้ยกทีม
ใช่
เมื่อวานไปมาเป็นไงมั่ง
เลย
อุ๊ยสนุกมากเลยพี่กิ้งแล้วก็มีหลายโซนไฮไลท์ในงานนี้แล้วมีโซนสุขภาพเพิ่มเติมมาด้วย
อืม
ว้าวน่าสนใจมาก
พี่กิ้งน่าจะชอบนะคะ
ๆ เลยค่ะ คุณผู้ชม เริ่มต้นกันแล้วนะคะ 22-30 มีนาคมนี้ มางานเดียวได้เที่ยว 2 งานเลยค่ะ
ครับ
ขอถามความพร้อมหน่อยทีมสีแดงพร้อมขนาดไหน
โอ้โห
โอ้โห
พร้อมสุด ๆ บอกเลย
บอกเลยว่าวันนี้ไบเทคจะต้องสนั่นทั้งหอ
โอ้โหต้องลุกเป็นไฟ
จะต้องเต็มไปด้วยความน่ารัก so cute
เออ
อมรินทร์ Baby and Kids Fair นะคะ Summer Festival 2025 ชวนเด็กๆมาเป็นนักสำรวจตัวน้อยค่ะ ค้นหาความลับที่ซ่อนอยู่ในธรรมชาติ
อืม
ภายใต้แนวคิด Nature Explorer นะคะ ก็จะมีสินค้าสำหรับแม่และเด็ก เยอะแยะไปหมดเลยคุณผู้ชมมาร่วมกันได้เลยนะคะ รับประกันว่าคุณผู้ชมต้องถูกใจแน่นอนค่ะ หลากหลายโซนที่จัดเตรียมกันเอาไว้ บางคนลูกน้อยยังไม่เกิดมาเดินยังได้ของกลับบ้านเลยอะ
ใช
อื
่
ม
plan รอเอาไว้ก่อนได้เลยนะคะ พบกันได้ค่ะที่ฮ98 งานอมรินทร์ Baby and Kids Fair Summer Festival 2025 จัดพร้อมกันกับงานบ้านและสวน Select 2025 ฮ99 กับ 104 นะคะเริ่มต้นกันแล้วจนถึงวันที่
ค่ะ
30 มีนาคมย้ำกันอีกทีหนึ่งค่ะ
อืม
และถ้าคุณผู้ชมได้ไปแล้วนะคะ อย่าลืมแวะไปที่บูธของอมรินทร์ทีวีด้วยนะคะ เรามีสิทธิพิเศษมอบให้กับแคมเปญนี้คิวคิวโหวตเช้านี้
อืม
อืม
โหวตกันแล้วหรือยังนะคะ คุณผู้ชมน่ารักจัดเต็มแน่นอนสำหรับน้องๆ โดยเฉพาะทีมสีแดง
ที่เหมือนจะเป็นรองแชมป์ใช่ไหมคะ
อ่ะ เดี๋ยวเช้านี้พี่กิ้งจะโหวตให้ก่อน ลืมมือถือ
ฮะ อ้าว
เดี๋ยวค่อยขึ้นไปเอาฝากทีมงานอยู่ในกระเป๋า
เออ
ว่าจะโหวตให้ทีมสีแดงหน่อย
ใช่
ให้คุณผู้ชมเข้าไปใน
พี่บอล
34 HD Application ตอนนี้เลย
ค่ะ
ค่ะ
แล้วโหวตให้สีแดงเท่านั้นต้องเป็นสีแดงวันนี้
ไม่เผื่อใจสีชมพูหน่อยเหรอคะ
ก็มีแต่สีแดงเท่านั้นแหละที่ดูทรงแล้วจะเป็นคนชนะ
วันนี้ต้องให้เขาจริง
น่ารักมากเพราะว่าน้องเป็นเด็กจิ๋วที่สุดเลยค่ะอยู่ทีมพี่กิ้งกับพี่บอลชื่อว่าน้องนัท
แล้ววันนี้นะรอดูเลยนะ 11:30 น.ผ่าน Facebook Live จะเห็นความน่ารักของน้องจิ๋วของเรา
แล้วจะมาดูว่าน้องจิ๋วจะร้องไห้ใส่เราหรือเปล่า
ต้องจิ๋วแต่แจ๋วเหมือนนี่ทีมลูกน้อง
น่ารักมากน่ารักจริงๆนะโหวตเลยค่ะคุณผู้ชมเพราะว่านอกจากความน่ารักสดใสนะคะเรายังมีของรางวัลอาร์ตทอยลัคกี้นากานาคาจตุมงคลแบบยก box นะคะโดยอาจารย์ลักษณ์โหราธิบดีด้วยของเราได้แล้วนะ
เหรอ
ได้มาแล้วเรียบร้อยเมื่อวานนี้มีแพ็กเกจที่พัก3วัน2คืนเพลาเพลินบุรีรัมย์อีก3รางวัลค่ะมีบัตรสวนน้ำสวนสนุกสยาม Amazing Park 10 รางวัลรางวัลละ3ใบรวมมูลค่าแล้วกว่า 100,000 บาทคุณผู้ชมร่วมโหวตกันวันนี้ได้เลยส่วนบูธของอมรินทร์ทีวีที่รอร่วมกิจกรรมถ้าคุณผู้ชมไปวันนี้นะหน้าฮอ100เห็นชัดเลยไหมคะบูธเราไข่มุก
อุ้ยเห็นชัดเลยค่ะยิ่งใหญ่อลังการ
ว้าว
เป็นรูปปราสาทใช่ไหม
ใช่แล้วมีกิจกรรมเล่นเกมภายในบูธอีกด้วย
นะมาค่ะวันนี้เจอกันกับเรา3คนได้กิจกรรมเรากี่โมงนะพี่บอล
11:30
ก็หลังจบรายการ
น. ใช
ไปเลย
ไปเจอ
่
เจอกันได้เลย
แล้วต่อจากนั้นนะจบกิจกรรมที่บูธอมรินทร์ทีวี 11:30 น.แล้วเนี่ยพี่บอลกับพี่กิ้งพาเดินไลฟ์ทัวร์รอบงานต่ออีกนะ
ค่ะ
เตรียมข้อเข่าพร้อมหรือยังคะ
น่าเดิน โอ้สบายมาก
<laughs> งานเขาใหญ่นะ
พูดถึงตัวเองเหรอจ๊ะ
เมื่อวานนี้ยังปวดหลังอยู่เลย
<laughs>
เออ
นะโอ้มีหลายโซนไฮไลท์นะต้องไปเที่ยวกันเยอะๆเลยค่ะคุณผู้ชมแต่ว่าเช้านี้ขยับไปที่ชลบุรีกันสักนิดหน่อยเพราะว่าชลบุรีจู่ๆรถชนถามว่าชนสนั่นขนาดไหนรถกระบะขับมาด้วยความเร็วค่ะอยู่ๆรถบัสขับส่งพนักงานปาดหน้าชนสนั่นจนคนขับรถกระบะตัวติดคาซากรถเลย
ครับ เอา สภาพภูมิอากาศนะครับซึ่งมันก็เกิดจากการปล่อยก๊าซเรือนกระจกที่มาจากฝีมือของมนุษย์นี่แหละฮะ
มนุษย์
แต่ว่าทรัมป์เขาไม่เชื่อสิ่งที่สหรัฐด้วยนะเนี่ย
ต้องรอให้ไปถล่มที่สนามกอล์ฟเขาก่อน
โอ
โอ้โหแต่นี่ป้ระเทศเขาก็โดนยับอยู่นะคะ
น่าเห็นใจอยู่เหมือนกันนะ
ครับ
ภัยธรรมชาติโดนกันทั่วเลยค่ะแม้แต่บ้านเราเองก็ตามคุณผู้ชม
ครับ
ลมหัวด้วนลมหัวกุดพัดกันมาแต่ละทีทำเอาใจสั่นไหวเหมือนกันนะคะ
ในลักษณะนี้ยังดีที่ว่ามันเกิดขึ้นตรงกลางทะเลไง
ใช
ไม่มี่ใครที่ได้รับอันตรายนั่งก็เลยยังนั่งปาร์ตี้กันได้อยู่
โอ้ยังชิลได้อยู่
ไม่งั้นนะถ้ามาอยู่บนฝั่งเนี่ยวงแตกเลยนะ
โอ้แต่สวยเนาะ
ค่ะ ขยับไปดูที่นครศรีธรรมราชกันหน่อยปกติถ้าบอกว่าลงใต้ก็จะคุ้นชินกับบองหลาแต่ว่ามีอีกหนึ่งตัวที่ยักษ์เหมือนกันแต่ว่าก็เกือบเอาชีวิตไม่รอดค่ะ
เกิดใหม่ให้โชคนะ
นั่นแหละ
เด็กน้อยเด็กจิ๋วขอให้แข็งแรงเนาะ
อ่ะ เติมให้อีกตัวหนึ่งก็ได้ไหมทะเบียนรถ960น้องคลอดออกมาน้องร้องไห้ฮ่า
โอ้โห
ฮ่า
น้องไม่ได้ร้อง
จินตนาการ
เอาแหวโอ้ย1 2 3 4 5 6 7 8 9แวะตรงไหน
นั่นน่ะสินับไม่ได้
โอ้ น่ารักดีนะคุณผู้ชมก็ขอให้คุณแม่แล้วก็คุณลูกนะคะมีความสุขสุขภาพแข็งแรงเพราะว่าเด็กเนี่ยเขาเลือกวันเกิดของเขาเองแล้ว
ครับ
ไปงานวัดกันดีกว่าปะเวลาเราไปงานวัดชอบซื้ออะไรกิน
อุ้ยขนมถังแตก
หนมเบื้องปอดควาย
ปอดควาย
ไม่เคยกินใช่ไหม
เหมือนทานขนมถังแตกไหมคะพี่บอล
ไม่ถังแตกคืออันเท่าฝ่ามือถ้าปอดควายต้องอันใหญ่กว่าหน้าเรา
อ่า
ก็คือสองฝ่ามือรวมกัน
ใช่
มีใครชอบกินแบบ ปลาหมึกย่างไหม
อุ้ยของโปรดีเลย
อุ้ยด
เอาไข่ป่ะ
เอาแล้วเขาจะมีไม้แบบไข่ล้วน
วิธีการเลือกปลาหมึกไข่เลือกยังไงคะ
ตัวอ้วนๆ
ก็ต้อง เอาปลาหมึกหรือเอาไข่
เอาปลาหมึกไข่ที่มันมีไข่อยู่ในตัว
อ๋อหลังๆต้องขอแหวกดู
อ๋อเหรอ
ทำไมล่ะ
ต้องขอแหวกดูจริงๆอ่ะคุณผู้ชมเพราะว่าไอ้ไข่ที่มันยัดอยู่ในตัวปลาหมึกเนี่ยพอไปแหวกดูปั๊บส่องส่องส่องอันนี้มันไข่กี่โมงจ๊ะ
ดึงออกมา
จริงๆเธอบอกว่าราคานะถ้าเกิดว่าเป็นต้นทุนแบบอร่อยของแท้นะน่าจะอยู่ที่ไม้ละ100
แล้วมันเป็นที่ฤดูกาลด้วยนะ
เนาะ
บางทีเนี่ยพี่บอลไปตลาดนัดเนี่ยบอกว่าอยากจะได้หมึกไข่เพราะว่าอยากจะเอาไปย่างกินพ่อค้าบอกช่วงนี้มันไม่ใช่ฤดูกาลให้เลือกเอาเขาก็สอนวิธีเลือกเราไม่สามารถที่จะไปดึงหัวแล้วออกมาดูได้
แหวก
ให้จับท้องมันดูใช่ไหม
ใช่ไหมฮะ ให้จับถ้าแข็งๆพ่อค้าก็ช่วยเลือกแต่ว่าได้มาได้ไข่จริงแต่ยังไม่เคยเห็นนะครับยิ่งย่างมันต้องยิ่งยุบยิ่งหดลง
มันหดเข้าไป
อ๋อใช่
แต่อันนี้คือโอ้โหมันป่องขนาดที่ว่าถ้าเกิดหดแล้วนะแปลว่าตอนก่อนย่างเนี่ยตัวมันจะบวมขนาดไหนอะ
แล้วมันก็ปลิ้นออกมาจากตัวมันเลยอ่ะ
ซึ่งในธรรมชาติก็เป็นไปไม่ได้ที่มันจะไข่แน่นท้องขนาดนี้
เพราะฉะนั้นเห็นไข่หมึกแบบนี้ป่ะตลาดสดธนบุรี
อันนี้ของแท้เลย
<laughs> อยากกินอ่ะ
โอ้เสียดายนะ
เอา เคยเห็นแต่ย้อมแมวนี่ย้อมหมึก
ย้อมหมึกจริง
ย้อมไข่หมึกนะคุณผู้ชม
ไม่ถ้าเป็นเราพอเจอไข่ปลอมมาตัวเราก็ไม่กินแล้วด้วย
พี่บอลจะสงสัยตั้งแต่ตอนที่มันวางอยู่ที่ร้านแล้วว่าทำไมมันตัวกลมขนาดนี้
ค่ะ
สงสัยจะ ไปเดี๋ยวนี้เนี่ยไม่รู้จะไปที่ไหนเลยเนี่ยพอไปที่ไหนก็โอ้ยเดี๋ยวมีหมึกปลอมบ้างเดี๋ยวมีกุ้งปลอมบ้างหัวมีตะกั่วอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องตรวจเช็คดูดีๆนะคุณผู้ชมช่วงหน้าค่ะมาดูเรื่องราวเศร้าสลดสักนิดหนึ่งนะมันเป็นเหมือนเคราะห์ซ้ำกรรมซัดจริงๆค่ะ
ครับ
มีโรงงานแห่งหนึ่งเนี่ยเกิดไฟไหม้แล้วคุณป้ากับหลานอยู่ด้านในพากันหนีออกมาหวังว่าจะรอดชีวิตปรากฏว่าจังหวะนั้นโดนไฟดูดอาการสาหัสค่ะเดี๋ยวช่วงหน้ามาติดตามค่ะ
ไฟดูด เฮ้ยแข็งไฟดูดดึง
พูดสิ แม่
การเรียนรู้เล็กๆของลูกยิ่งใหญ่เสมอ แม่ให้ทานอาหารหลากหลายครบ5หมู่ แล้วเลือกเสริมเขาทุกวันด้วยใหม่ซีรีแลกจูเนียร์โจ๊กแซลมอน
อย่าแค่ทำความสะอาด ต้องเคลียร์ผิวด้วย Nivea Acne Care Micellar ด้วยสารสกัดจากแมกโนเลีย ลบเมคอัพหมดจดช่วยลดสาเหตุการเกิดสิว รู้สึกผิวดูใสไกลสิวใน 7 วัน Nivea is for skin ยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบิน แก้ท้องอืด แก้ปวดท้อง แก้ท้องเสีย ยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบิน ขนาดใหม่ 450 ml
เฮโมวิตโกมีวิตามินและเกลือแร่รวม 15 ชนิด ยาบำรุงร่างกายเฮโมวิตโกวันละ 1 เม็ดอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
นี่สมอง
ไม่เล่นแล้วเหรอ เอนฟาโกรเจนทัลแคร์สูตรใหม่ที่มี PHP โปรตีนนมที่ผ่านการย่อยบางส่วน สูตรที่ดีกว่าสูตรเดิม ผสมใยอาหาร 2 ชนิด
Happy
สูตรใหม่เอนฟาโกรเจนทัลแคร์
Nestlé Pure Life น้ำเปล่าที่ใช่ ต้องไม่ใช่แค่สดชื่น แต่ต้องสะอาดจนรู้สึกได้ถึงคุณภาพ การันตีรสชาติด้วย Superior Taste Award ดื่มรสชาติที่ชอบคุณภาพที่ใช่ ดื่ม Nestlé Pure Life
อมรินทร์ Baby and Kids Fair ช็อปสะใจลดเดือดสินค้าแม่ลูก ฟรีกิจกรรมสนุกๆ อีกเพียบ วันที่ 22-30 มีนาคมนี้ 9 วันจัดเต็มไบเทคบางนา จัดพร้อมงานบ้านและสวนแฟร์ Select
ฉันเชื่อในความมุ่งมั่นของเขา HiQ 1 Plus Super Gold หนึ่งเดียวที่มีซินไบโอติก เอกสิทธิ์เฉพาะและมีวิตามิน B12 เพราะความตั้งใจจะพาเขาไปได้ไกลกว่า HiQ 1 Plus Super Gold
มาไบเทคเที่ยว 2 งาน บาร์และสวนแฟร์ซีเล็คอมรินทร์ Baby and Kids Fair งานแฟร์แรกของปีช็อปครบทุกหมวดเพื่อทุกคนในครอบครัว 9 วันจัดเต็มรวม 2 งานกว่า 2,500 บูธพบกัน 22-30 มีนาคมไบเทคบางนา
ที่เพื่อ
คอร์รัปชันปัญหาที่เราทุกคนต้องช่วยกันหยุด กลับมาอีกครั้งรายการ Spotlight Anti Corruption Season 3 เจาะลึกทุกแง่มุมของปัญหาคอร์รัปชันที่ฝังรากลึกในสังคมไทย กับการลงพื้นที่จริง ค้นหาข้อเท็จจริงจากผู้เชี่ยวชาญ พร้อมเสนอแนะทางออกให้กับประเทศไทย Spotlight Anti Corruption Season 3 ทุกวันศุกร์เวลา 10 นาฬิกาถึง 10 นาฬิกา 15 นาทีทางอมรินทร์ทีวี HD ช่อง 34 เริ่มศุกร์ที่ 4 เมษายนนี้
เด็กยุคนี้ไม่หยุดอยู่กับที่ เสริมเขาด้วย HiQ S Cool ให้ทุกก้าวของเขาได้ทำมากกว่าที่คิด ใหม่ไปโรงเรียนกับ HiQ S Cool
บางกอก International Motor Show ครั้งที่ 46 งานเทคโนโลยียานยนต์ของเมืองไทย 26 มีนาคมถึง 6 เมษายนนี้ ณ อาคาร Challenger 1-3 และ Impact Forum Hall 4 Impact เมืองทองธานี และติดตามการถ่ายทอดสดบรรยากาศของงาน ได้ในวันอาทิตย์ที่ 30 มีนาคมนี้ เวลา 15:30 น.ถึง 17:30 น.ทางอมรินทร์ทีวี HD ช่อง 34
อมรินทร์ทีวี
คอร์รัปชันปัญหาที่เราทุกคนต้องช่วยกันหยุด กลับมาอีกครั้งรายการ Spotlight Anti Corruption Season 3 เจาะลึกทุกแง่มุมของปัญหาคอร์รัปชันที่ฝังรากลึกในสังคมไทย กับการลงพื้นที่จริง ค้นหาข้อเท็จจริงจากผู้เชี่ยวชาญ พร้อมเสนอแนะทางออกให้กับประเทศไทย Spotlight Anti Corruption Season 3 ทุกวันศุกร์เวลา 10 นาฬิกาถึง 10 นาฬิกา 15 นาทีทางอมรินทร์ทีวี HD ช่อง 34 เริ่มศุกร์ที่ 4 เมษายนนี้
ได้เวลานมของฮีโร่แล้ว
แม่เลือกนม UHT ตราหมี Prebio Plus DHA
หยุดก่อนครับ
เขาทำเรื่องดีๆ มีจิตใจที่ดี นม UHT ตราหมีมี DHA ลองเลย
ท้าแดดมั่นใจ ช่วยทั้งปกป้องและบำรุง ด้วยนีเวีย Super C Plus สูตรใหม่ ที่มี SPF 50 เนื้อเซรั่มบางเบา ด้วย 3 สารช่วยบำรุงล้ำลึก boost ผิวดู bright ใน 7 วัน ใหม่นีเวีย Super C Plus Nivea is for skin
เช้าดีๆมีไฟเบอร์สูง
ทุกเช้าของคิม เริ่มที่แก้วนี้เนสวีต้าที่มีธัญพืช whole grain ไฟเบอร์สูง รองท้องทุกเช้า อร่อย100แคล คิม love เลยเนสวีต้า
ที่ Shopee
ช็อปสินค้าครบคุ้มที่ Shopee ที่ Shopee ส่งเร็วถึงไวทั่วไทยที่ Shopee ที่ Shopee ที่ Shopee ถูกครบคุ้มส่งไวช็อปวันนี้ถึง 31 ธันวาคมนี้
ซื้อเลยที่ Shopee
นี่สมอง
ไม่เล่นแล้วเหรอ
เอนฟาโกร Gentle Care สูตรใหม่ที่มี PHP โปรตีนนมที่ผ่านการย่อยบางส่วน สูตรที่ดีกว่าสูตรเดิม ผสมใยอาหาร 2 ชนิด
Happy
สูตรใหม่ เอนฟาโกร Gentle Care
6:20 กลับมาช่วงนี้ดูเหตุการณ์ไฟไหม้ระทึกที่โรงงานแห่งหนึ่งในพื้นที่ของพระประแดงหน่อยนะครับคุณผู้ชมช่วงเวลาที่เกิดไฟไหม้แน่นอนเกิดความโกลาหลฮะทุกคนหนีตายเอาชีวิตรอดปรากฏว่ามีคุณป้าท่านหนึ่งรีบอุ้มหลานสาวหนีไฟไหม้แล้วก็ไม่ได้ใส่รองเท้าไปเหยียบโดนสายไฟที่มันมีไฟรั่วเข้าโดนไฟดูดอาการสาหัสเลยครับ เกิดขึ้นนี้นะครับเจ้าหน้าที่ก็ใช้เวลานานกว่า2 ชั่วโมงควบคุมเพลิงเอาไว้ได้คาดการณ์ว่าความเสียหายน่าจะไม่ต่ำกว่า5 ล้านบาทครับส่วนอาการของน้องตามที่บอกไปว่าสาหัสก็ภาวนานะให้น้องเนี่ยอาการฟื้นตัวโดยเร็วก็แล้วกัน
เห็นใจเลยนะเวลาเกิดเหตุเพลิงไหม้แบบนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งมีคนได้รับบาดเจ็บด้วยเห็นไฟดูดเด็กแบบนี้คุณผู้ชมเมื่อวานนี้เกือบจะเกิดโศกนาฏกรรมนะคะมีรถบัสทัศนศึกษาของน้องป.6 ไฟไหม้เหมือนกันค่ะ เบื้องต้นก็ทราบไปแล้วไอ้ตัวที่ออกมาไฟไหม้อยู่ข้างนอกพัดลมคอยร้อนค่ะมันช็อตแล้วก็ลุกไหม้แต่ว่าเหตุการณ์ไม่ได้ไกลมากนะคะอยู่ห่างจากโรงเรียนคือกำลังจะถึงแล้วอีกประมาณ10 กิโลเท่านั้นเอง
อืม
เบื้องต้นก็ตรวจสอบความเสียหายแล้วเดี๋ยวหามาตรการป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ซ้ำรอยขึ้นในอนาคตค่ะ
อาจจะต้องตรวจเช็คในเรื่องของระบบต่างๆเนี่ยอย่างรัดกุมมากขึ้นนะ
อย่างน้อยๆประตูฉุกเฉินนะก่อนจะเอามาใช้อ่ะกดปิดกดเปิดกดเปิดกดปิดให้นักเรียนทั้งกลุ่มที่กำลังจะขึ้นรถอ่ะ
เออ ครับ
ได้เห็นก่อนเลยว่าถ้ามันเกิดอะไรขึ้นประตูเปิดอย่างนี้นะลูกวิ่งกันแบบนี้เลยนะแล้วถ้าเกิดว่าบางที่นะคะเอาน้องๆขึ้นรถแล้วจะซ้อมวิ่งกันก่อนสักรอบสองรอบก็ไม่เสียหายไม่เสียเวลานะคะ
อืม
ใช่กันไว้ดีกว่าแก้นะดีกว่าพอมาเกิดเหตุไม่เคยผ่านการฝึกซ้อมบางทีเนี่ยการควบคุมเด็กจำนวนเยอะๆเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องง่าย
อืม ใช่
ค่ะ
อืม
อ่ะไหนๆก็พูดถึงเรื่องราวเกี่ยวกับรถบัสแล้วค่ะขยับมาดูอีกหนึ่งเรื่องราวยังคงอยู่ในรถบัสเช่นเดียวกันแต่ครั้งนี้ไม่ได้อยู่แบบมีชีวิตอยู่ในลักษณะที่เป็นศพค่ะ
อ้าว
นอนแผ่หลาอยู่แบบนี้เลยค่ะตรงกลางทางเดินรถบัสเลยแล้วไปเลยอ่ะ
อืม อืมบางทีเนี่ยไม่มี อะไรให้อากาศมาเข้าเพิ่มเติม
ใช่มันก็หมุนวนอยู่แบบนั้น
นอนๆไป ก็ขาดอากาศหายใจเป็นไปได้นะครับคุณผู้ชมพาไปดูกันต่อเรื่องของอุบัติเหตุกันหน่อยนะครับรถคันนี้มาด้วยความเร็วนะข้างหน้าเป็นสัญญาณไฟจราจรพอเป็นไฟเหลืองปุ๊บปกติเราควรจะเตรียมหยุดใช่ไหมพอไฟแดงจะได้หยุดแต่คันนี้ฮะไฟเหลืองยิ่งเร่งเครื่องเพราะกลัวถ้าติดไฟแดงจะไม่ทันก็เลยพุ่งออกไปปรากฏ